สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรและออสซิลิสนะครับในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองวันนี้ช่วงค่ำประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมไปเร็วสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าพอดีติดภารกิจนะครับที่ออฟฟิศวันนี้นะก็รีบกลับมาครับคุณผู้ชมนะฮะก็ตอนนี้ก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วไม่แน่ใจว่า คลิปจะออกทันหรือเปล่าแต่อยากจะให้ออกก่อนสักทุ่มครึ่งนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะไม่รู้ว่าน้องน้องๆทีมงานจะตัดทันหรือเปล่านะครับแต่ผมจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าจะจะได้ไปกันต่อเพราะตัวคืนนี้พูดภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยคือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญประกาศตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะฮะดูราคาย้อนหลังกันสักนิดนึงก่อนนะครับวันนี้มีการประกาศทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แท่งราคาสุดท้าย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับรูปพรรณนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ นะครับขออภัยจริงๆที่ไปเร็วๆนะฮะ ดูราคาย้อนหลังกันทีนี้ดูให้แบบเข้าใจภาพเนี่ยดูตั้งแต่วันจันทร์ครับคุณผู้ชมนะ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย รูปพรรณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย แท่งตอนนี้ลงมา ห้าร้อยห้าสิบ แล้วคุณผู้ชมเพราะตอนนี้คือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเนี้ย เจ้าตัวรูปพรรณคือจาก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เหลือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับเนื่องจากทองโลกลงครับคือจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เหรียญเนี่ยลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เหรียญทั้งทั้งที่ตอนนี้ล่าสุดค่าเงินบาทเป็นไงครับอ่อนค่าเท่าเดิมแล้วนะสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับตั้งแต่วันจันทร์และตอนนี้ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สตางค์ครับแต่ระหว่างอาทิตย์เนี่ยคุณคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ แกว่งเป็นลูกระนาดเลยฮะขึ้นแข็งขึ้นแข็งอ่อนแข็งอ่อนแข็งอ่อนนะครับก็ก็เรียกว่าเป็นความผันผวนของค่าเงินประกอบด้วยที่ทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยผันผวนนะซึ่งถ้าเรามาดูกันจะๆเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาทอง เนี่ยมีส่วนประกอบนะหรือรับอิทธิพลของค่าเงินเพราะเพราะค่าเงินบาทเนี่ยจากที่แข็งค่าจะหลุด สามสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์อยู่รอมารอแล้วตอนนี้ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์เนี่ยก็จะทะลุอยู่รอมารอเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุที่ค่าเงินบาทอ่อนเพราะยูเอสดอลลาร์เนี่ยอารมณ์ตอนนี้คือแข็งค่านะครับ แนวรับเดิมที่ทดสอบอยู่เมื่อวันก่อน แปดสิบเก้าจุดหก เนี่ยไม่ไปไหนเนี่ยปรากฏว่ามีนักค้าเงินก็ซื้อพาไปขายข้างบนแล้วตอนนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยจะแข็งค่าเลยหรือเปล่าสำหรับ ยู เอส Dollar Index ต้องก็บอกว่าไม่นะต้องดูกันต่อเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขยังไม่ประกาศสิ่งที่ตัวเลขประกาศตลาดจะตีความและตลาดจะส่งหรือสื่ออารมณ์มาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรวมทั้งผมเห็นนะ อารมณ์ที่ว่าไม่ใช่รักโลภโกรธหลงนะเป็นอารมณ์ของความโลภและความกลัวนะตัวใดที่เขากลัวเยอะๆเขาก็จะขายตัวใดที่เขาโลภกันเยอะๆเขาก็จะแย่งกันซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของค่าเงินสะท้อนกันออกมาเนี่ยและตามไปด้วยตลาดหุ้นรวมไปถึงตัวทองคำครับ มาดูข่าวกันไปเร็วๆคือข่าวเดิมเมื่อเช้านะฮะแล้วทองก็ทรงๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับกับ หนึ่งจุดสอง เหรียญลงมาเล็กน้อยนะฮะทุกๆตัวตอนนี้ข่าวพาดหัวคือรอ ทุ่มครึ่งกันหมดเลยนะตัวยูโรยูเอสดอลลาร์เองไม่เว้นแต่คริปโตเคอเรนซีที่ลงมาเยอะแบบนี้ถือเงินสดครับเพราะตอนนี้ไม่มีตัวไหนพุ่งเลยคริปโตเคอเรนซีก็ชิงขายทำกำไรกันไปแตะเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันเนี่ยคุณผู้ชมไปดูสังเกตดูในกรอบเวลารายชั่วโมงเออสี่ชั่วโมงเนี่ย ขายกันลงมาแล้วเตรียมรับใหม่ก็จะดูเรื่องเดิมฮะเอาเอาซิว่านโยบายภาษีในที่ของคุณโจไบเดนที่นำโดยคุณเจเน็ตเยเลนนะครับที่จะเสนอกลุ่มประเทศ จี เจ็ด เนี่ยยังไงเสียก็มีผลที่จะชนะมันทำให้จืดไปเลยอ่ะมันลากเจ้าตัวตลาดยุโรปก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายเห็นไหมตลาดสหรัฐก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมาย ทั้งหมดทั้งปวงในตลาดมารอเรื่องตัวนี้ ก็คือ การประชุมไม่ใช่การประชุมขออภัยตัวเลขที่จะประกาศของทางฝั่งสหรัฐเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งนะ ของทางฝั่งสหรัฐครับคุณผู้ชมนะก็คือตัวเลขเนี่ยนะจ้างงานนอกภาคการเกษตรกับอัตราการว่างงานตัวนี้คู่นี้คุณผู้ชมนะถ้าออกมาดีเนี่ยเขากลัวเงินเฟ้อเขากลัวเงินเฟ้อแล้ว คิว อี จะคุยกันไหมถ้า คิว อี ไม่คุยอย่างน้อยที่สุด ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าทองอันนี้ทองขึ้นฮะแต่ถ้าสมมุติว่า คิว อี เขาคุยกันนะตลาดเริ่มจับตานะเอาเป็นว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดีตลาดจะกังวลว่าลด คิว อี เอาพูดพูดภาษาชาวบ้านเลยแต่ถ้าตัวเลขยังแย่แย่หมายความว่าเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า หกแสนสี่หมื่นห้าพัน นะเหลือ ห้าแสน เหลือ สองแสน นะครับที่ที่ประกาศออกมาแบบนี้เอ้ยตัวเลขเศรษฐกิจแย่นี่แสดงว่า ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้น คิว อี ก็ไม่ต้องลดแบบนี้ แบบนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะอย่างนี้ทองขึ้นต่อนะตลาดหุ้นขึ้นต่อด้วยสวนทางกับที่ตัวเลขเศรษฐกิจแย่ นานๆทีเราจะได้เห็นเนี่ยนั่นคือภาวะผิดปกติอยู่ณปัจจุบันอันเหตุเกิดจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับคุณผู้ชมติดไวรัสกันตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นเอาขึ้นเอาเห็นไหมมันก็เป็นภาพที่สะท้อนกันออกมาที่เรางงกันมาตั้งแต่เป็นปีๆแล้วฮะว่ามันขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่าโลกมันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินระบบเงินตราแบบนี้แหละครับในช่วงหลังๆเองที่มีระบบเงินตราที่เป็นดิจิตอลเข้ามามันเลยมีทางเลือกกันบ้างคุณผู้ชมนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์ผมกำลังให้ภาพรวมการตัดสินใจเป็นของคุณครับในจังเงินของคุณคุณจะถืออะไรนะครับเงินของคุณอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ที่จุดไหนเมื่อผมไม่ได้พูดวันนี้ลองหลับตานึกอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเงินมันจะเป็นแบบไหนเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเออนะมันจะมีไปดิจิตอลกันไหมหรือไม่ไปนี่ผมพูดตรงๆฮะ แต่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถประเมินสถานการณ์ได้ยิ่งคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนรวยพูดภาษาชาวบ้านเรารู้กันอยู่ฮะรวยไม่รวยก็แล้วแต่คุณนะคุณคิดว่าคุณมีเงินที่ต้องดูแลมากมายมหาศาลเนี่ยถ้าเงินมันด้อยค่าลงสินทรัพย์แรกที่จะไปพักไม่ใช่ดิจิตอลครับทองคำเนี่ยแหละครับมันจะยังไงกันต่อถูกไหมครับนั่นคือภาพรวมจริงๆอ่ะ พอไปเข้าเรื่องเร็วๆแล้วก็จะได้ไปกันต่อนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะอ่ะไม่ให้มันเสียเวลามากเดี๋ยวผมปรับตัวนี้นิดนึง ขึ้นมาหรือยังเอ่ย อ่าได้แล้วครับตัวแรกครับคุณผู้ชมไปเร็วๆก็คือยูโรนะเป็นยังไงบ้างปรากฏว่ามี divergence ครับคุณผู้ชมอ่าก็ยังชั่วหน่อยเพราะว่าหลุดจริงๆเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันมาเรียบร้อยแล้วกับ หนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ด ที่เป็น Fibonacci ตัวนี้นะก็มาทดสอบต่อแต่อย่างน้อยที่สุดนะอาจจะลงมาต่อได้ แต่เนี่ยสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าอย่าให้เขาลงมาจนหลุด low เดิมของ อาร์ เอส ไอ นะ Momentum Indicator ถ้าหลุดในยุ่ง แต่ถ้าไม่หลุดนี่คือสัญญาณการกลับตัว พอยูโรแข็งค่าแบบนี้นะครับ มี trend line แบบนี้ถ้า break out ออก หรือแข็งค่าไปต่อมันสื่อว่าเอ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะอ่อนตัวลงเห็นไหมฮะสัญญาณทางด้านทางเทคนิคเนี่ยเขาเขาเรียกว่าปรากฏให้เราเนี่ยผมกดเร็วไปนิดนึงนะฮะไล่มาที่ตัวเดิมภาพเดิมเนี่ยต้องไปที่ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะครับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยไม่ได้เกิด divergence แต่ก็เข้าสู่เขต overbought นะครับก็คือแหมซื้อกันเยอะแยะแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวลงมา แนวต้านที่สำคัญเนี่ยมันเป็น trend line ที่นี้ที่เขาขึ้นมาเจอแต่เราอนุโลมให้เขาสักนิดนึงว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดที่ trend line ตรงนี้นะครับไม่ใช่ trend line แนวต้านที่ เก้าสิบจุดเจ็ด นั่นแหละครับปัจจุบันมัน เก้าสิบจุดห้า ก็คือ trend line เส้นไข่ปลาที่ตีมาตีมันคือมันเป็นเส้นรายวันนะเส้นรายวันมันจะแข็งแบบนี้โลกทั้งโลกมันก็ดูกันนะครับเทรดเดอร์มันก็ดูกันนะเขาก็ตรวจการบ้านให้เราว่าเขาดูกันเนี่ยมันก็ตีได้ถูกแบบนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ใครมาบอกว่าคุณตีถูกตีผิดนะตลาดจะเป็นตัวบอกว่าเนี่ยเขาใช้กันแค่นั้นเองนะในเรื่องเทคนิคปรากฏว่าถ้าเขาขึ้นไปถึง เก้าสิบจุดเจ็ด ก็อย่าพึ่งผวากันนะคุณผู้ชมคุณฟังก็อาจจะดึง Momentum Indicator หรือ อาร์ เอส ไอ ให้ขึ้นมาแล้วถ้าไม่ทำ low ใหม่ด้วยก็ Divergence ก็ดื้อๆเลยแบบนี้มีโอกาสปรับตัวลงนั่นคือภาพรวมภาพเดิมนะที่ผมผมมองว่าจริงๆมันคือ sideway จนกว่าผลการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนู่นแหละอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าจะปรากฏเพราะนั้นเล่นขึ้นสลับลงก็เล่นในกรอบนี่ว่ากันดื้อๆก่อนมันยังไม่ชัดเจนไปตรงไหนลงมาแบบให้สะเทือนใจเล่นแต่ขึ้นไปเนี่ยก็หลอกให้ดีใจเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมของผมตอนนี้มันก็ต่อเนื่องในกลยุทธ์เมื่อเช้าที่ผมมองว่าเออถ้าลงมาลึกๆแบบนี้เสี่ยงเข้าได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีดึงสมมุติว่าแต้มบุญยังมีวันนี้พูดถูกพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านกันเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ดึงขึ้นแหละเกือบจะเกิด divergence เนี่ยผมใบ้ไว้สักครู่ครับผมใบ้ไว้สักนิดนึงว่าทองออนไลน์มัน divergence ไงไม้ที่สี่เตรียมเข้าได้เลยครับไม้ที่สี่ทับสามนะครับไม้ที่สี่ที่รออยู่ครั้งที่สามเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เสี่ยงเข้าได้ไหมเข้าได้เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วใครได้มาถึงตัวนี้ถือครับและแต่เป็นการเล่นสั้นนะเราหวังแค่ high เดิม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ผมตีไว้มีคอร์สสอนพอดีก็เลยคุยกับน้องๆแล้วก็ตีเล่นๆกันนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับแนวเข้ามาในรายชั่วโมงนะครับถ้าสมมุติว่าจะจะตีหัวเข้าบ้านเล่นสั้นกันเห็นไหมลงมาปุ๊บมีใครซื้อไปเรียบร้อยแล้วระวังแค่นี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าแต้มบุญยังมีมีโบนัสด้วยก็ high เดิม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคุณผู้ชมคุณฟังนี่คือเราไม่ได้หวังอะไรเยอะแต่ถ้ากระชากแรงก็ไม่ปฏิเสธถ้าขึ้นมาพูดภาษาชาวบ้านเพราะถือซื้ออยู่นี่กระชากแรงมากกว่านี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไม่ปฏิเสธครับได้เลยก็ถือว่าทำบุญมาดีเที่ยวนี้แต่อย่าฟังแล้วเคลิ้มเด็ดขาดแหมถ้ามันกระชากลงมาล่ะ ยู เอส ดอลลาร์ก็อาจจะหลุดไปถึงทะลุไปถึง เก้าสิบจุดเจ็ด นะราคาอาจจะร่วงลงมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ยังพอถือได้ครับคุณผู้ชม worst case scenario หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะอาจจะแบบบึ้ดแล้วดึงขึ้นแบบนี้วันให้ได้ตรงนี้นะครับเรียกว่าเผื่อให้เขาสักนิดนึงเผื่อกันลื่นแบบนี้แต่ถ้า นะครับเขาหลุดแล้วนะจุดดังกล่าวสายซิ่งสายสั้นนะครับสาย trader ตัดขาดทุนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้คือจุดยุทธศาสตร์ของคืนนี้กับทุ่มครึ่งที่จะปรากฏมันลงมาแกงก็ได้แล้วดึงขึ้น นะคืนนี้เป็นคืนที่แบบว่าเหวี่ยงครับคุณผู้ชมนะรายชั่วโมงหลายสามสิบนาทีเป็นการทำงานของพวกเขาแหละนะครับ trader trading นะแต่ในมุมมองคืออะไร ย่อลงมาไม่หลุดที่เข้าสถานะแล้วถือเป้า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ได้หมดครับนะขึ้นมาแรงๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า พาไปขายก่อนก็ได้นี่เทรดกันจริงๆนะครับในขณะที่ลงมาแล้วไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง สี่สิบ แบบนี้ถือถือหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆอาจจะเหวี่ยงดู ยู เอส ดอลลาร์เป็นหลักถ้าเขาไม่ทะลุ เก้าสิบจุดเจ็ด อันนี้เป็นนันถือต่อได้เนี่ยคืนนี้มันเล่นกันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว spot ไม่ได้เกิด divergence เนี่ยทำไมถึงเข้าก็คิดว่านะถ้าเขาจะแกงกันอีกรอบนึงเขาจะขึ้นแล้วปรับตัวลงมา พอปรับตัวลงมาปุ๊บ divergence ปรากฏแล้วอาจจะเข้าหลังจากนี้เพียงแต่ครับถ้าไม่เห็นก็ไม่รีบมาแล้วครับมันจำเป็นจริงๆเพราะมันมี divergence ในภาพของ ทองคำแท่งออนไลน์ลงมาถึงแล้วใครได้ไปที่เรียบร้อยคือภาพเดิมมาเมื่อเช้ากะกะแบบขึ้นไปหนึ่งนะแล้วลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะเกิด divergence ปรากฏว่าไม่แกงครับว่ากันซื่อๆเลยมันเกิดแล้วครับเกิดแล้วก็เข้าเอาแค่นี้เองนะครับใครทันอยู่แล้วใครเข้าไปเรียบร้อยก็ถือนะฮะใครยังไม่เข้าก็เข้าได้เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ตัดขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยตัวปัญหาแล้วเพราะว่าจริงๆถ้าทองโลกเขาแกงด้วยเนี่ยอาจจะปุ๊บแล้วดึงขึ้นมาเป็นไส้อะคุณผู้ชมเป็นไส้เทียนอะเนี่ยเป็นไส้แบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปกะเกณฑ์ว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเป็นจุดตัดขาดทุนเลยเนี่ยอาจจะโดนโกงโดนแกล้งกันเอาเป็นว่า สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เผื่อไว้หน่อยนะครับเผื่อโดนลึกๆหน่อยก็ไม่เป็นไร สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถ้าหลุดเราตัดขาดทุนครับตรงนี้นะฮะคือเขาลงมาแล้วปุ๊บปุ๊บหลุดจริงๆแล้วไม่ปิดแท่งแล้วก็หลุดนะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ยอมแพ้ครับหรือใครมีมากกว่านั้นก็เออไม่เป็นไรหลุดมาเถอะฉันรอเฉลี่ยลึกเลยคราวนี้ สองหมื่นหกพัน เท่าไหร่สี่ร้อยเนี่ยนะค่อยว่ากันนะแบบนี้ได้ครับถ้าใครแบบว่ามีหลายไม้หน่อยแต่คนมีไม้เดียว สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เป็นจุดตัดขาดทุนเนื่องจาก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เนี่ยเขาอาจจะขึ้นมาถึง เก้าสิบจุดเจ็ด ไงเยสล่านะครับนี่แบบว่าสลับซับซ้อนนิดนึงนะ เก้าสิบจุดเจ็ด แล้วเนี่ยตอนนี้ sideway ใช่ไหมที่ผมคุยเมื่อสักครู่ เก้าสิบจุดเจ็ด แล้วไม่ผ่านลงมามันทองในต่างไทยก็ต่างทองต่างประเทศก็ลงทองไทยก็ลงแล้วอาจจะดึงขึ้น แต่ถ้าเขายืนได้เนี่ยตอนนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โลเดิมใช่ไหม สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ดึงขึ้นมาให้ยืนได้เนี่ย เป้าถัดไปเท่าไหร่ก็ สองหมื่นแปดพัน นั่นแหละกับไฮเดิมเราไม่หวังอะไรมากก็เท่านี้แหละนะ สองหมื่นแปดพัน ทวน สองหมื่นแปดพันสองร้อย ขึ้นมาถึง สองพันแปด สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย เราปฏิเสธไหมไม่หรอกครับนะถือว่าทำบุญมาดีก็ถือเป็นโบนัสไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ล่ะก็ถือว่าทำบุญมาดีก็ไม่เป็นไรครับอยู่ที่แต้มบุญของแต่ละคนแล้วแหละว่าวันนี้จะเป็นยังไง worst case ตลาดแกงเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน สองร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบห้า ถ้าไม่หลุดนะครับยังถือต่อนะฮะเอาว่าสลิปตั้งเผื่อไว้สักนิดนึงอาจจะลึกสักนิดนึงแต่แต่ความที่มันเหวี่ยงอะตลาดจะตบเอาของนะพูดภาษาชาวบ้านถ้าเขาขึ้นนะแต่ถ้าเขาร่วงก็ต้องยอมนะครับมันลงมาลึกนะครับมันสายซิ่งสายสั้นเนี่ยถ้าจะเฉลี่ยก็นู่นแหละครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็ไม่ต้องรีบนะแบ่งนะไม้ที่สี่ครั้งที่สามเข้าได้ครับคุณผู้ชม divergence เรียบร้อยแล้วเป้า สองหมื่นแปดพัน ถ้วน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย สองหมื่นแปดพันแปดร้อย แต่คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆเวลาเราเล่นกันเนี่ยไม้ที่สี่ที่รอเข้าเป็นจังหวะจังหวะเนี่ยได้ทีเอาเยอะพวกเนี้ยเพราะนั้นถ้ามันเป็นจริงนะผมว่าชุดเนี้ยมันแค่ลงมาแล้วอาจจะไปต่อเนี่ยไม้เขาเรียกสั้นถึงกลาง สั้นก็สั้นแต่สั้นถึงกลางมันเป็นจังหวะไม้ที่สี่ไม้คือต้องอธิบายก่อนว่าในช่องที่อยู่กันมานานเขาจะเล่นเป็นรอบแบบเนี้ยรอบเนี้ยแม่ไม่ได้สักทีรอตั้งนานแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันลงมารับและ divergence ปรากฏแล้วเข้าตรงนี้ครับแล้วอาจจะรอบเนี่ยผมว่าอาจจะทะลุ สองหมื่นเก้าพัน ก็เป็นไปได้ แต่พูดเบาๆให้มันเกิดก่อนค่อยว่ากันที่ออกมาเตือนคือ divergence ก็เข้าแต่ divergence ที่ออกมาเตือนคือหลุด low เดิมก็ต้องออกไม่ใช่ฟังแล้วเคลิ้มแหมฉันไม่ stop loss หรอกไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมนะใครไม่ stop loss เล่นทองแท่งไม่ขายไม่ขาดทุนสูตรนี้ใช้ได้เนี่ย สองหมื่นหกพันหก สองหมื่นหกพันห้าร้อย ค่อยเฉลี่ยเอาลึกเลยคราวนี้ถามว่าทำไมก็กรอบของเขามันอยู่อย่างเงี้ยลงมาที่กรอบไหมอ่ะถ้าเล่นอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้มีปัญหานี่ฉันก็ดึงต้นทุนฉันให้ต่ำเฉลี่ยแล้วว่าขึ้นไปฉันก็ออกได้ทั้งหมดแล้วแถมมีกำไร แต่ถ้าขึ้นไปก่อนเป็นไงฉันก็พร้อมจะขายถ้าขึ้นมาแรงๆนะดูไกลๆภาพเดิมๆก็หวังสัก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย แหละเอาภาพที่ดีค่าเงินบาทอ่อนด้วยแหละไม่ใช่ทำไมคุณผู้ชมเอาสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับแค่นี้ครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้น้องเขาตัดคลิปแล้วได้ลงให้กับคุณผู้ชมอย่างทันท่วงทีคืนนี้มีแค่นี้ลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผมและ Osiris พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ